ช่องนี้ผีดุ
สาบสมิงแบบไม่มีเสียงประกอบตอนที่ 16 บทประพันธ์โดย ลูกคนเดียว แสดงและบรรยายโดย ณุ ไอศูรย์ และเก๋พิภัทรา จอมภพลืมตาขึ้นอย่างลำบากยากเย็นที่สุดในชีวิตมันพร่ามัวไปหมดจนเมื่อเขากระพริบตาถี่ๆภาพที่เห็นจึงชัดเจนมากขึ้นรอบด้านยังคงมืดมิดและมีหมอกควันประหลาดปกคลุมทุกที่ เขาไม่แน่ใจว่าตัวเองได้ตายไปแล้วและอยู่ในโลกของวิญญาณหรือไม่ แต่พอเขาลองขยับตัวความเจ็บปวดก็แล่นพล่านทั่วร่างกาย จอมภพครางออกมาเบาๆทั้งเจ็บทั้งขัดยอกไปทั้งตัวแสดงว่าเขายังไม่ตาย จอมภพรู้สึกประหลาดใจที่เขายังรอดชีวิตอยู่ได้ภาพช้างพลายมรณะยังติดตาเขาพยายามลุกนั่งช้าๆความเจ็บปวดทวีความรุนแรงจนตัวเขาสั่นระริก จอมภพเหลียวมองฝ่าความมืดไปรอบๆตัวไม่มีวี่แววของช้างโขลงนั้นและแล้วเขาก็ได้ยินเสียงหัวเราะล่องลอยมาในอากาศ เสียงหัวเราะที่ทำให้ทุกรูขุมขนในกายเขาลุกชัน เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกเหมือนใกล้กว่าเดิมเขามองตามเสียงแล้วจึงเห็นภาพที่น่าสะพรึงกลัว เงาดำยืนสงบนิ่งก้มหัวเล็กน้อยมันกำลังมองร่างชายอีกคนที่นั่งคุกเข่าก้มหน้าประหนึ่งยอมจำนน คนทั้งคู่มองเห็นได้อย่างชัดเจนในสายตาของเขาประดุจร่างทั้งสองเรืองแสงสลัวได้แล้วเขาก็ได้ยินเสียงแหบแห้งดังขึ้นจากเงาดำร่างนั้น นับต่อจากนี้ไป เจ้าจงเป็นทาสผู้ภักดีแห่งข้า จงทำตามคำสั่งแห่งข้า ชีวิตของเจ้า กลายเป็นของข้า ครับนายท่าน ชายคนนั้นตอบรับให้ตายเถอะจอมภพจำได้ว่านั่นคือเสียงของชัชวาล ผมจะทำตามคำสั่งของนายท่านทุกประการ ดีมาก เจ้าจงกลับไปแล้วนำตัวนางคนทรยศมาหาข้า หญิงชั่วผู้นั้น จะปลดปล่อยข้าได้ ครับนายท่าน เงาดำชี้ไปที่ชัชวาลลูกน้องของเขาก้มตัวลงต่ำอย่างลนลาน อย่าได้คิดทรยศข้า ถึงข้าจะออกจากสถานที่แห่งนี้ไม่ได้ แต่วิญญาณเสี้ยวหนึ่งของข้าจะติดตามเจ้าไป ผมไม่กล้าทรยศนายท่าน ผมจะรับใช้นายท่านอย่างเต็มความสามารถ <laughs> ดี แล้วข้าจะมอบทุกสิ่งที่เจ้าปรารถนา มันหยุดพูดและหันขวับมามองทางเขา จอมภพหน้าซีดเผือดเขาพยายามลากสังขารหลบหนีความกล้าหาญแทบไม่เหลืออีกแล้ว แต่ถึงเขาจะพยายามอย่างไรความบอบช้ำก็ทำให้เขาทำได้เพียงคลานอย่างเชื่องช้าเท่านั้น เจ้าไม่มีวันหนีข้าพ้น ไม่มีวัน ประโยคท้ายมันตะโกนก้องและแผดเสียงโหยหวนเงาดำนั่นบิดเบี้ยวอย่างน่ากลัวเสียงนั่นดังสนั่นจนจอมภพยกมืออุดหูเกลือกกลิ้งอยู่กับพื้น เขาเองก็ร้องลั่นน้ำตาไหลพรากเขากำลังจะตาย ตายจากเสียงนรกความรู้สึกของเขาเลือนลางลงจนดับวูบไปอีกครั้ง กลิ่นควันไฟและเสียงปะทุของฟืนปลุกให้จอมภพได้สติอีกครั้ง ทันทีที่เขาลืมตาขึ้นเขาก็ยันกายลุกขึ้นนั่งอาการปวดตามร่างกายยังพอมีหลงเหลือโดยเฉพาะบริเวณแผ่นหลังและต้นคอ เขาลูบหน้าตัวเองผู้ปลุกประสาทขณะนี้ความมืดปกคลุมไปทั่ว เขามองไปยังกองไฟซึ่งกำลังลุกโพลง แสงไฟลอดออกมาเพียงเล็กน้อยเนื่องจากถูกบดบังจากร่างอันคุ้นตาซึ่งนั่งหันหลังให้เขาอยู่ ชัชวาลคนสนิทและคู่หูของเขา ชัชวาลไม่รู้ว่าเขาคืนสติแล้วจอมภพเปลี่ยนเป็นนั่งกอดเข่าชายหนุ่มกำลังพยายามทบทวนความทรงจำที่ผ่านมา ครั้งสุดท้ายที่จำได้คือเขาถูกช้างพลายตัวหนึ่งจับเหวี่ยงกระเด็นแล้วความรู้สึกทั้งมวลก็วูบลง เขาอดไม่ได้ที่จะมองลูกน้องที่นั่งหันหลังให้ชัชวาลเองก็พบชะตากรรมเดียวกับเขาแต่น่าแปลกที่ทั้งคู่ยังคงรอดชีวิตอยู่ จอมภพสะบัดหัวไล่ความมึนงงเขาร้องเรียกชัชวาลเบาๆใบหน้านั้นหันกลับมาครึ่งซีกแต่ก็ทำให้จอมภพถึงกับตัวแข็งดวงตาของชัชวาลลุกโพลงเจิดจ้ามันสว่างยิ่งกว่าแสงของกองไฟเสียอีก แต่เพียงครู่เดียวใบหน้านั้นก็กลายเป็นปกติ จอมภพจึงคิดว่าแสงไฟและความเหนื่อยล้าทำให้เขาเห็นภาพลวงตา เราอยู่ที่ไหนเนี่ยชัด จอมภพถามเสียงแหบแห้งชัชวาลยกบางอย่างลงจากกองไฟกลิ่นหอมตลบอบอวนจนท้องจอมภพลั่นโครกคราก ห่างจากจุดที่เราปะทะกับโขลงช้างประมาณ3 กิโลเมตรครับนาย เราอยู่บนสันเขาตอนหนึ่ง เรายังไม่ตายเหรอชัด นั่นถือเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจครับนาย ผมรู้สึกเหมือนตายไปแล้วตั้งแต่โดนช้างตัวนั้นเหวี่ยงไปกลางโขลงของมัน แต่เหมือนโชคช่วยผมหล่นลงไปในพุ่มไม้หนาทึบจึงรอดมาได้ นายล่ะครับตอนนี้เป็นยังไงบ้าง โอ้ย ปวดไปทั้งตัวเลย แต่ฉันจำไม่ได้ว่า รอดตายมาได้ยังไงชัด ดวงของเรายังไม่ถึงที่ตายครับนาย ผมพบนายนอนสลบอยู่เลยพานายมาหลบที่นี่ แต่เห็นทีพรุ่งนี้เราคงต้องรีบออกจากป่าครับนาย ทั้งปืนทั้งเสบียงหายไปหมดแล้ว ขืนอยู่ต่อเราอันตรายแน่ครับ แน่นอนชัด พรุ่งนี้เราจะออกจากที่นี่ ฉันชักจะเริ่มกลัวป่านี้แล้ว <laughs> ชัชวาลหัวเราะเสียงประหลาดฟังคล้ายเย้ยหยันและหมิ่นแคลนอย่างบอกไม่ถูก ผมเตือนนายแล้วว่าป่านี้มันอันตราย แต่นายก็ไม่ฟังผม ไม่เป็นไรครับนายตอนนี้นายคงหิว ผมจับไก่ป่าได้ตัวหนึ่งเลยย่างไว้รอนาย ชัชวาลตัดแบ่งไก่ชิ้นใหญ่แล้วยื่นส่งให้เขาจอมภพรับมากินอย่างหิวโหย พออิ่มแล้วนายก็นอนพักเถอะครับอีกนานกว่าจะเช้า ผมเฝ้ายามให้เองพรุ่งนี้เราต้องเดินกันหนักผมว่าจะเดินรวดเดียวให้ออกจากป่านี้เลยเพื่อความปลอดภัย มีคำถามมากมายที่ยังค้างคาอยู่ในใจจอมภพเขาอยากจะนั่งคุยเพื่อคลายปมปริศนาต่างๆแต่ทันทีที่ชัชวาลพูดจบความง่วงก็เข้าจู่โจมเขาจอมภพแปลกใจที่อยู่ดีๆก็รู้สึกง่วงนอนมากขนาดนี้เขากำลังจะอ้าปากเอ่ยถามแต่สายตาทั้งคู่กลับปิดสนิทชายหนุ่มล้มตัวลงนอนโดยไม่ได้ยินเสียงที่กำลังพูดอยู่ข้างหูของเขาเลย เจ้าไม่มีวันหนีข้าพ้น ไม่มีวัน วันรุ่งขึ้นทั้งคู่ตื่นแต่เช้าตรู่หลังจากกินอาหารเช้าซึ่งเป็นไก่ย่างตามเคยชัชวาลก็พาเจ้านายของเขาออกเดินทางจอมภพอดแปลกใจไม่ได้ว่าเหตุใดพละกำลังและร่างกายของเขาจึงเป็นปกติอย่างรวดเร็วพอเหลือบมองดูชัชวาลก็ไม่ต่างกันพวกเขาเดินตัวปลิวชัชวาลนำทางเขาเดินลัดตัดป่าราว6 โมงเย็นทั้งคู่ก็ออกจากแนวไม้แน่นทึบกลับเข้าสู่อาณาเขตของไร่ได้อย่างปลอดภัย ข่าวลือเรื่องเสือโคร่งอาละวาดค่อยๆจางหายไปจากความรู้สึกของคนอำเภอหนองเสือร้องเนื่องจากไม่มีใครพบเจ้าเสือร้ายเกือบ1 สัปดาห์แล้วสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านก็อยู่กันอย่างเป็นปกติสุขหลายคนเชื่อว่ามันได้หลบหนีย้ายถิ่นเข้าสู่เขตป่าลึกใจกลางอุทยานแห่งชาติแล้ว แม้จะมีบางคนยังคงหวาดกลัวอยู่บ้างแต่บรรยากาศในยามค่ำคืนของตัวอำเภอหนองเสือร้องก็กลับมาคึกคักเช่นเดิม พะเยาลูกสาวคนเล็กของลุงย้อยเจ้าของร้านบัวลอยเจ้าประจำที่ชานนท์ชอบไปนั่งกินบ่อยๆ หลังจากเก็บร้านเสร็จเธอก็ขออนุญาตลุงย้อยไปเที่ยวเล่นบ้านเพื่อนซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านของเธอนักพะเยาคุยกับเพื่อนสาวคนสนิทจนเลยเวลากลับบ้านพอรู้ตัวอีกทีก็เกือบจะ สี่ทุ่มครึ่ง แล้วลุงย้อยโทรมาตามด้วยความโมโหเธอจึงรีบเผ่นออกจากบ้านเพื่อนแล้วตรงดิ่งกลับบ้านอย่างรวดเร็ว ถนนเส้นหลักตัดผ่านกลางอำเภอถึงแม้จะมีไฟแสงสว่างก็ยังดูเปลี่ยววังเวง ที่นี่เป็นอำเภอเล็กอิงแอบขุนเขาดึกขนาดนี้ชาวบ้านจึงมักจะอยู่แต่ในที่พักอาศัยของตัวเองเท่านั้น ไม่ค่อยจะมีใครออกมาเดินเพ่นพ่านมากนักยิ่งช่วงนี้อากาศหนาวจับใจก็ยิ่งทำให้ไม่มีผู้คนออกมาเดินสัญจรผ่านไปมา ลมพัดแรงวูบหนึ่งหอบเอาความเย็นมาสัมผัสผิวกายจนเธออดสยิวตัวไม่ได้พะเยาเร่งฝีเท้าขึ้นนอกจากลมหนาวแล้วเธอยังรู้สึกถึงกลิ่นสาบสางประหลาดมันเหมือนกับกลิ่นของซากสัตว์ที่ตายมานานแล้ว ขณะที่พะเยากำลังรู้สึกหวาดหวั่นพลันสายตาก็มองเห็นว่าไกลออกไปประมาณ100 เมตรมีผู้ชายคนหนึ่งกำลังเดินอย่างช้าๆในที่สุดก็มีเพื่อนแล้วพะเยาคิดในใจ เส้นทางที่ชายหนุ่มนั้นมุ่งหน้าไปเป็นทางกลับบ้านของเธอพะเยาเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้นอีกจนเกือบจะกลายเป็นวิ่งเหยาะๆในอำเภอเล็กแบบนี้แทบทุกคนจะรู้จักกันหมดเธอมั่นใจว่าต้องรู้จักบุคคลตรงหน้าเพราะรู้สึกคุ้นตากับลักษณะของเขา และเมื่อใกล้เข้าไปเธอก็จำได้ว่าเขาคือชานนท์ผู้ช่วยอุทยานนั่นเอง เขากำลังเดินเรื่อยๆคล้ายทอดอารมณ์เหมือนความหนาวเย็นของอากาศจะไม่มีผลกับเขา คุณผู้ช่วยรอด้วยค่ะ พะเยาร้องบอกเธอหอบเล็กน้อยเนื่องจากวิ่งมาค่อนข้างไกลชานนท์หันหน้ากลับมาแล้วยิ้มเมื่อเห็นว่าเป็นใคร ลูกลุงย้อยนั่นเอง จะไปไหนล่ะน้องสาว หนูกำลังจะกลับบ้านค่ะพอดีมาคุยกับเพื่อนเพลินไปหน่อยเลยกลับดึก แล้วนี่ พี่ผู้ช่วยจะไปไหนคะ ผมหิวน่ะ เลยว่าจะออกมาหาอะไรกินซะหน่อย กินอะไรคะดึกแบบนี้ร้านอาหารปิดหมดแล้วล่ะ ตอนแรกก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ตอนนี้รู้แล้วล่ะ เด็กสาวมองอย่างสงสัยวันนี้สายตาของชายหนุ่มที่มองเธอดูแปลกๆมันแข็งกระด้างจนบอกไม่ถูกแล้วชานนท์ก็หัวเราะเบาๆ <laughs> มีร้านบะหมี่เปิดอยู่ข้างหน้านั่นไงไม่เห็นเหรอ ชานนท์ชี้ไปเบื้องหน้าพยาวมองตามแล้วก็ต้องแปลกใจเมื่อมีแสงไฟจากรถขายบะหมี่ปรากฏขึ้นทั้งๆที่ตอนแรกบริเวณนั้นมืดสนิท เอ๊ะ ร้านเปิดใหม่เหรอคะทำไมหนูไม่เคยเห็น ใช่แต่เดี๋ยวผมไปส่งหนูก่อนแล้วค่อยกลับมากินก็ได้ ไม่เป็นไรค่ะหนูกลับเองได้ ไม่ได้ ดึกแล้วมันอันตราย เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่อยู่แล้ว พยาวยิ้มให้เขาชานนท์ยิ้มตอบซึ่งก็ดูแปลกสำหรับเธออีกเหมือนกันปกติชานนท์เป็นคนยิ้มกว้างแต่คราวนี้เขากลับยิ้มคล้ายแสยะยิ้มซะมากกว่าฟันของเขาดูแหลมคมน่ากลัวจนเธออดใจเต้นไม่ได้ ช่วงหนึ่งทั้งคู่เดินผ่านบริเวณถนนที่มืดมิดชานนท์ก็พูดขึ้น กลับดึกๆไม่กลัวเสือเหรอ เสือมันหนีเข้าป่าไปแล้วนี่คะเห็นเขาว่ากันอย่างนั้น <laughs> ชานนท์หัวเราะเป็นเสียงหัวเราะที่สร้างความขนหัวลุกได้ดีทีเดียวพะเยาจ้ำเร็วขึ้นกลิ่นสาบสางแปลกๆลอยมากระทบจมูกอีกครั้งเธอเดินล้ำหน้าชานนท์ไปเล็กน้อยจึงหันกลับมามองดูเขาแต่เบื้องหลังของเธอกลับว่างเปล่าไม่มีแม้แต่เงาของผู้ช่วยหนุ่ม เด็กสาวขนลุกเกลียวพยายามสอดสายสายตามองหาแต่ก็ไม่พบจะว่าชานนท์หลบเพื่อแกล้งเธอก็เป็นไปไม่ได้เพราะถนนสายนี้ทั้งตรงและโล่งไม่มีอะไรมาบดบังสายตา ลมพัดมาวูบหนึ่งทำเอาพะเยาตัวสั่นสะท้านเธอหันหลังหมายจะวิ่งกลับบ้านแต่ภาพเบื้องหน้ากลับสะกดให้เธอยืนตัวแข็งอยู่กับที่เสือตัวใหญ่ก้าวอย่างเชื่องช้าตรงมาที่เธอ มันอยู่ห่างออกไปเพียง10 เมตรเท่านั้นร่างของมันถูกแสงไฟจากปลายอีกด้านของถนนส่องอย่างชัดเจนตลอดเวลามันคำรามต่ำความรู้สึกของพะเยาสั่งให้หันหลังกลับและวิ่งหนีให้เร็วที่สุดแต่ร่างกายของเธอกลับไม่ตอบสนองคำสั่งนั้นเหมือนกับถูกสะกดยิ่งเพ่งมองดวงตาเหลืองแกมแดงก็ยิ่งขยับตัวไม่ได้ แล้ววาระสุดท้ายของเด็กสาวก็มาถึงอย่างรวดเร็วเสือร้ายกระโจนพรวดเดียวถึงตัวเธอมันกัดกระชากเข้าที่ลำคอพะเยาเลือดแดงเข้มไหลทะลักตามซอกฟันแหลมคมเธอพยายามกรีดร้องแต่มีเพียงเสียงคล้ายคนสำลักน้ำความเจ็บปวดแผ่ซ่านก่อนที่ดวงตาทั้งคู่จะมืดสนิทเสียงสุดท้ายที่เด็กสาวได้ยินคือเสียงลมหายใจขาดห้วงของตัวเอง จบตอนที่ 16 โปรดติดตามตอนต่อไปได้เร็วๆนี้ แล้วอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจช่วยกันแชร์แล้วส่งข้อความมาคุยกันนะครับขอบคุณมากครับ